อะไรว่าวอะไร สวัสดีนะครับทุกๆโอ้ ทำเองนี่
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ ทักทายยามเช้านะก่อนไปทำการทำงาน ครับผม เก็บกวดน้ำด้วย ช่วยด้วยใบไม้ใบหญ้าขยะตกเยอะแยะมากมายเลย เธอช่างเป็นคนที่ด
ปูนมาแล้วจ้าปูนีมาแล้วจ้า
เธอช่างเป็นคนดีขยันเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
ขอให้ลูกใจดีกับเธอนะปุ้ย
มันมาเป็นการ์ตูนพี่ตันจะมา
บ้า <laughs> พอเห็นแต่ลูกเจ้ามักเบิ่งอะนะ
ดูดอกดิ งามงาม
งามอยู่ดอกเดียวนี่แหละต้นเดียวนี่แหละบ้านเรา ที่เหลือไม่มีเลย ก็จะไปทำงานไปทำงาน กินข้าวยัง
แล้ว
พร้อมไปยัง พร้อมไปโรงเรียนยัง
แล้ว
พร้อมไปแล้วเหรอ
ไม่มีครับเลยไม่มีหางเสียงเลย
พร้อมไปแล้วก็ เอากระเป๋า
ไป เดี๋ยวพี่เจียด้วยเตรียมกระเป๋าให้เรียบร้อยไป
โน่นไทเกอร์กัดไปเลย
เดี๋ยวไปเอากระเป๋าเตรียมกระเป๋าให้เรียบร้อยเลยเร็ว กวาดรอนี่
<coughs> พี่บูนี่ไปแล้วใช่ไหมรถโรงเรียนมารับนะ
ใช่พี่พูดไปแล้ว
พี่เนียมก็ไปแล้ว
จ้า
โอเค เอาไปใส่กวาดไว้ใส่ต้นมันโน่นนะต้นดอกหญ้าเอ้ยดอกไม้โน่นนะ ใบนี้ก็ร่วงดีเนาะ เมื่อไหร่ฝนจะตกรถไอ้ดอกม่วงนี่สักทีเนาะจะได้แบบว่า
โอ้ถ้าฝนตก
ร่วง
รถดอกม่วงนี่เรียบร้อยเลยนะ
อะไรคือเรียบร้อย
มันจะไม่ดกนะ ตอนเนี้ย
รู้ได้ไงว่ามันไม่ดก
ตอนเนี้ยเต็มเลยนะ
มันไม่ใช่ ดอกเยอะมันไม่ใช่ว่าลูกจะเยอะ
เหรอ
เออ
เดี๋ยวมันก็ร่วงของมันใช่ไหม
ธรรมชาติมันต้องร่วงอยู่แล้วพี่
เสียดายจัง
บางสวนน่ะ หน้าแล้งอ่ะ เขาเอาดอกเอาต้นไม้เอาน้ำโน่นรดให้ดอกมันร่วงอ่ะ ธรรมชาติมันต้องร่วงแล้วมันถึงจะเป็นลูก ถ้ามันอยู่อย่างนี้มันจะเป็นได้ยังไงเรา ไอ้ดอกเต็มๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นลูกทุกต้นนะทุกอันนะ เออ ธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ ดอกเต็มต้นก็ดีอาจจะไม่มีลูกเลยก็ได้ เพราะร่วงหมด อันนี้จากที่เคยเห็นมานะ
ใช่
อืม ถ้าไม่โดนฝนไม่ล้างอะดิมันถึงจะไม่เป็นสักที ดูไป ดูคุณปุ้ยกวาดนี่แหละ ก่อนไปโรงเรียน
มันมัน
เออเฮ้อเฮ้อเก็บออกพวกที่เป็นถุงพลาสติกนั่นนะ เอาไว้แต่ใบแล้วไปหอบใส่ต้นไม้ไปพอแล้ว พาเด็กๆไปโรงเรียนได้แล้ว
เอ๊ะล่ะ
กาแฟยัง <laughs> มาออกมารอข้างนอกกันเลยลูก ออกมาเลยมาเลยเร็ว เดี๋ยวสาย ออกมาออกมา นี่ฮะ ยามเช้า อะไรนะ ซิปแตก ซิปตัวไหน
ในกระเป๋ามีสมุดเรียน
แล้วได้เอากระเป๋าไปไหมล่ะนะ ไม่เอาไป อาตันเอามากระเป๋า ของเอาไปใส่กระเป๋ากัปตันไปด้วยดิทางนั้นเอาไปด้วยกันเลย
อันนั้นมันยัดไงแล้วเรามามันก็เลยแบบนี้ไง
เอาหนังสือนำมาใส่กระเป๋ากัปตันสะพายไปใบเดียวก่อน กระเป๋าหิ้งเจียแตกซิปแตก
กระเป๋าอยู่บนบ้านนี่กัน
ไปเอากระเป๋าที่ใบที่ไม่ได้ใช้เอามาให้เจียใช้ไป เออเออไป
ไปเอามาให้พี่เกียรติก่อนไป
ไปลูกเดี๋ยวมันจะสาย วางกระเป๋าตัวเองก่อนไปเอากระเป๋าให้เจียก่อน ไปไปไปอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นเวลารีบไป
เดี๋ยวพอ นะจัดการนั่นน่ะเสาธงนะ
โอ้ยยังวิ่งเล่นว่าว เช้าเย็นทุกวัน นะครับบรรยากาศนะ โอ้ยสองตัวนี้ก็ ใส่กัน ปุ้ยตอนนี้อ่ะไทเกอร์กับใจแอนอ่ะไทเกอร์เอาคืนแล้วนะสู้ได้แล้วนะ เออดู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  แต่ก่อนโดนแกล้งอยู่คนเดียว ตอนนี้โดนแล้วโดนเอาคืนแล้วใจแอนโดนเอาคืนเลยเห็นไหม <laughs> ไทเกอร์เริ่มตัวตัวเท่าเท่าแล้ว
ใจแอนทันแล้ว
ดูดู เออ
ใจแอนจะจะทันไทเกอร์แล้ว
เอ้ยไทเกอร์
ไทเกอร์จะทันใจแอน ไม่ได้มองอะไร คนยอมน้องเด้เป็นอย่างนี้
โอ้ ร้อนจังเลย อ่ะเธอก็ไปเอารถเอาเรือเตรียมมาแล้วใช่ไหม
ใช่
สำหรับการไปตอนเช้าเดี๋ยวรอให้เจ้าหมูอ้วนไปเอากระเป๋ามาก่อนนะครับจะได้ให้สวัสดีไปโรงเรียนเนาะ โอเคเอาไปเสร็จเรียบร้อยได้เปลี่ยนกระเป๋า
สวัสดีครับ
ครับไปครับ
เตรียมเดี๋ยวละเตรียมละ
ใจแอนใจแอน
เตรียมละ
เปลี่ยนกระเป๋าใบใหม่แล้วอืมนี่อะไรนี่ไม่มี รูดก่อน โอ้ยเอาไป ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวจัดการเอง ใจแอน ใจแอน มานี่ เฮ้ ต้องเลยจับแล้ว พาน้องออกถนน ชอบวิ่งตามเฮ้ย มาเลยมาเลยไม่ต้องเลย ต้องอุ้มแบบนี้ไว้ ไทเกอร์ ไปดิ ไปแล้วไปแล้วพอแล้วเอาทุกท่าน <laughs> ล็อกไว้ก่อน ไปไป สวัสดีครับ